สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโบอีกแล้วนะคะ วันนี้โบจะพาทุกคนขับ จี พี เอ็กซ์ คันนี้ขึ้นเขื่อนน้ำอูนจ้า พาน้องโดรนขึ้นเขื่อนครั้งแรกนะคะ ซึ่งโบคิดว่ามันจะเย็นก็ไม่เย็น มานั่งอาบแดดทุกคน โอเค เดี๋ยวพี่วอร์มขับ เดี๋ยวเราขึ้นเขื่อนกันเลยนะคะทุกคน ไป แห่ มานั่งอาบแดดทุกคน ก็คือเป็นแบบว่าแดดตอนค่ำเวอร์ ตอนสี่โมงนะคะ จะห้าโมงแล้วนะ
ห้าโมงแดดห้าโมง
เออ นั่นแหละ ตอนนี้ก็อยู่บนสันเขื่อนน้ำอูนนะคะทุกคน ซึ่งโบคิดว่ามันจะเย็น
มันไม่มีลมมาเลย
ก็ไม่เย็น <laughs> มันไม่มีลม เออ นึกว่ามันจะมีลม เหมือน เหมือนตอนที่เรามาวันแรกมาถึงวันแรกเนาะ อันนั้นน่ะหนาวเลย แต่นี่ไม่มีความหนาวเลยบ้าบอมากตอนนี้ก็มีร้านค้าขึ้นมาขายของนะคะทุกคน พวกขนมพวกเคฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ ลูกชิ้นทอดก็ว่าไปต่างๆนานา คนก็เริ่มทยอยขึ้นมาแล้ว เออ วันนี้ภารกิจของเราก็คือพาน้องโดรนขึ้นเขื่อนครั้งแรกนะคะ นำเงินสิ น้องชื่ออะไรนะ นำเงินใช่ไหม
นำเงิน
นำเงินขนเงิน เออ นั่นแหละ ร้อนนะเนี่ยมาตากแดด ถ่าย เอ็ม วี เวอร์
สวยนะ
อืม อุ้ยเขาตกปลา
สวยพระอาทิตย์
นะฉันก็สวยเธอ แต่ว่ามันไอ้นี่จากรอบก่อนมากเลยเนาะ ตอนนั้นที่เรามาปีใหม่ครั้งที่แล้วปะ ใช่ปะ
มาช่วงเดือนกุมภาแล้ว
หรอ เออ นั่นแหละ ก็คือตอนนี้น้ำขึ้นหมดแล้วนะทุกคน
น้ำฝนเยอะปีนี้
อืม ตรงที่บัวเคยไปถ่ายรูปตรงที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ
เป็นหาด
เออ เป็น เป็นไอ้ผุดขึ้นมา
หาด
นั่นแหละ มันก็เริ่ม มันก็ท่วมลงไปหมดแล้วเออ
มันท่วมไปแล้ว
นั่นแหละ เดี๋ยวบัวไปหาถ่ายรูปกันนะทุกคน แล้วก็หาอะไรกิน กินอีกแล้ว ไปที่ไหนก็
มาที่ไหนก็จะกินเหรอ
เออ ทำไมเฮ้อมันเป็น character ไปแล้วทุกคนถ่ายรูปแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวพระอาทิตย์ตก
อ่ะ ลงมาถ่ายรูปแล้วขึ้นยังไงต่อเอ่ย ทุกคน ทุกคน เราจะขึ้นไปหานำเงินข้างบนนะคะ
ก็คือพาน้องมาถ่ายรูป แต่ว่าน้องยังไม่ได้รูปนะคะ พี่ได้ก่อน
สกปรกมากเลย
น้องฉันสกปรกมาก อ่ะโอเคทุกคนโบจะไม่ให้พี่วอมพูดว่า รถคันเนี้ยเราได้ทำอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรจากเดิมของเขาบ้างเนาะนะจ๊ะ
ใช่อ่ะ
อ่ะ
มาดูเลยอย่างแรกที่เรามองเห็นก็คือ ปลอกแฮนด์ใหม่
ใช่
ปลอกแฮนด์ใหม่แล้วก็
เปลี่ยนให้มันเป็นสีน้ำเงิน
ใช่
ให้มันเข้ากับรถ
ให้มันเข้ากับรถ แล้วก็มีซื้อที่จับที่จับโทรศัพท์
อืม
ยกชิวใหม่
อือฮึแล้วก็
เพื่อเพื่อให้เพื่อให้มันมีที่ยึดจับโทรศัพท์ สติกกงสติกเกอร์
สติกเกอร์อันนี้ก็คือเราเข้ากลุ่มของผู้ขับ
กลุ่ม
จี พี เอ็กซ์ โดรนนะคะทุกคนเพื่อแบบว่ามีอะไรแบบขับรถไปไกลๆอะไรเงี้ยมีอะไรแบบเกิดอะไรขึ้นจะได้แบบว่าช่วยเหลือกันใช่
ใช่ จะได้ ปรึกษาปัญหาได้ มีแล้วก็มี
เขาเรียกว่าอะไร
ใต้ไฟ มีชิวใต้ไฟ
อือฮะแล้วก็
มีแรมแอร์
อืมก็อันนี้
อันนี้ crash bar
อือฮึอันนี้สติกเกอร์กองแก๊งซื้อมาติดเองนะคะทุกคน
ไม่กองแก๊ง
แล้วก็โช้คปะ
อันนี้เราไปปรับน้ำมันโช้คมา
อ่าฮะโอเคแล้วก็
แล้วก็โช้คหลัง
โช้คหลังอันนี้คือเปลี่ยนใหม่ใช่ไหม
ใช่ เพราะโช้คจากเดิมจากโรงงาน มันแข็งเกินไปสำหรับการเดินทางไกลก็เลยก็เลยต้องเปลี่ยน
ใช่ อือฮะ
ให้มันนุ่มตูดขึ้นมา
ใช่
อ่าก็ก็น่าจะหมดแล้วแหละที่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 เพิ่มเข้ามาก็มี
ใช่
กันรอยตรงนี้
กันรอยแต่ว่าก็ซึ่งไม่กันเลยก็ก็ยังเป็นรอยอยู่นะคะทุกคน
ก็เป็นรอย ก็ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้
เบาะ ตอนแรกพี่วอมว่าจะเปลี่ยนเบาะแต่โบบอกว่าเบาะเดิมอ่ะมันสวยอยู่แล้วก็เลยไม่ให้เปลี่ยน
เบาะเดิม เบาะเดิม
อืมมันก็นั่งสบายอยู่นะคะทุกคน แล้ว
โดยรวมก็ที่เปลี่ยนมาก็เท่านี้
อือฮึ น้องขับดีไหมขับมาสกลอ่ะ
ก็ ก็ลุ้นก็ตอนแรกก็ก็ลุ้นว่าจะงอแงหรือเปล่าก็แต่
อือฮึ
ก็ถึงบ้านโดยปลอดภัย
มันก็ระยะทางไกลเนาะจากกรุงเทพมาสกลอ่ะ
ใช่ก็ก็เป็นครั้งแรกก็เลยไม่ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่
อืม
แต่ก็ขับสนุกนั่งสบายก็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 ไม่ได้ปวดตูดเยอะ
ใช่
มากเกินไป
แต่ดู
แต่ก็ปวดอยู่
<laughs> ไม่เราก็ขับมาเราก็พักเรื่อยแหละแต่โบจะบอกว่า ถ้า ถ้าขับไปไกลๆนะถ้าเกิดว่า เขาเรียกว่าอะไรนะพี่วอม กระเป๋าอะ
ถ้ามี ไอ้ บล็อกข้างหลังก็จะดี
เออมันจะดีสำหรับคนซ้อนเนาะเพราะว่า อ่ะประสบการณ์ที่ขับมาไกลๆใช่ไหมทุกคนโบอะสะพายกระเป๋าเป้แล้วแล้วมันด้วยความที่แบบว่ามันหน่วงอะมันก็เลยทำให้แบบว่านั่งนานๆแล้วเราจะไม่สามารถขับมานานๆแล้วเราจะไม่สามารถนั่งนานได้เพราะว่ามันจะมีอาการปวดหลังเราจะได้แวะบ่อยเออมันจะแบบว่า จอดบ่อยอะระยะทางของเราก็จะแบบว่า ยาวนานมากขึ้นเออนั่นแหละ
ใช่
จากที่เราจะถึงบ้านเร็วแล้วก็จะแบบว่าย่นระยะแบบช้าลงอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีบล็อกอะมันจะทำให้แบบว่าคนซ้อนแล้วสามารถพิงใช่ใช่ใช่อันนี้ก็
ใช่ เราตัวเบาแล้วก็นั่งสบายขึ้น
พิจารณาอีกครั้งหนึ่งเนาะถ้าเกิดว่าจะแบบดูก่อน มีโอกาสถ้าได้เดินทางไกลอาจจะซื้อนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าให้โบสะพายกระเป๋าอย่างเดียวไม่ไหวโบสำนึกแล้วว่า โบปวดขาปวดปวดขาปวดหลังเออปวดขาด้วยอ่ะจะบอกด้วยความที่โบอะสูง ไม่ถึงร้อยหกสิบ และการนั่งของโบอะเวลานั่งอะที่เหยียบอะมาดูมาดูมาดู โบรู้สึกว่าช่วงเนี้ยมันค่อนข้างจะ
ยาว
ยาวนิดนึงเออแล้วเวลาโบเหยียบอะมันจะเหยียบไม่เต็มเท้าเว้ยทุกคนถ้าเกิดว่ามีกระเป๋านะแต่ถ้านั่งปกติธรรมดาเลยแม่อะไรอย่างเงี้ยโบจะสามารถขยับเข้ามาหาพี่วอมได้มันก็จะเหยียบได้เต็มเท้าอยู่เออนั่นแหละแต่ถ้ามีกระเป๋าปุ๊บเท้าโบจะเป็นแบบนี้ <laughs> เหยียบได้แค่ปลาย <laughs> เข้าใจตรงกันเนาะโอเค พอ
แล้วก็มีนี่ และไอเทม
อันนี้เพิ่ง
หลังจาก หลังจากเจิม
เพิ่งเพิ่งให้หลวงลุงเจิมให้นะคะก็คือขับที่ตั้งใจขับมากลับกลับมาสกลก็เพื่อมาให้หลวงลุงเจิมให้เนี่ยแหละเออเพราะว่า ตั้งแต่ออกรถมาก็ยังไม่เจิมเนาะ อาจารย์วอมเจิมเองนะคะ
ใช่
อืมโอเคก็ประมาณนี้นะคะทุกคนรถของเรา รถเยอะ รอรถเงียบแป๊บหนึ่งเนาะ ก็ตอนนี้เขากำลังขึ้นมาเที่ยวกันนะคะทุกคนอืมนั่นแหละ อ่ะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้โบก็มาขึ้นมาเล่นเขื่อนเฉยๆนี่แหละพาน้องนำเงินขึ้นมา ขึ้นเขื่อนครั้งแรกเนาะหลังจากที่กลับมาส
แมงอะไรวะ แมงขี้โม้อะตอมหัวโบโบไม่ใช่คนขี้โม้ด้วย
อ่ะทุกคนโบก็จะกลับลงไปแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้คนเริ่มมาเยอะแล้วนะคะแล้วก็พระอาทิตย์ก็ตกแล้วเนาะ
ตอนนี้ มันก็จะเริ่มมืดแล้ว
เราจะ กลับไปนึ่งข้าวให้แม่ก่อนเดี๋ยวแม่ด่าหัวโอเคเดี๋ยวเราขับรถลงเขื่อนแล้วนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าโบจะมาถ่ายอะไรทุกคนดูก็อย่าลืมติดตามโบด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ พี่บอกให้โบขับใช่ไหม
ไม่
ทำไม
อันตราย
ไปกลับบ้าน
เปิดเปิด เปิดสวิตช์ เปิด
เปิดทำไม